เรื่องช่างแต่งหน้าผมไม่รู้ ผมถามเขาไม่ตอบผมไม่รู้จะดูแลเขายังไง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเราทำอะไรเราชัดเจนอยู่แล้วเราเป็นคนทำงาน คนไม่ทำงานคือคนที่ประหลาดที่สุด แล้วก็วุ่นวายที่สุด ส่งผลถึงวีนาไหมไม่ถึงไม่เกี่ยวกันนะครับไม่ต้องเป็นห่วงครับผมนอนไม่หลับไม่มีผลไม่มีผลไม่มีผล ไม่มีผลครับ ไม่มีผลดีซะด้วยซ้ำ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องวีนาเลย <coughs> ไม่ต้องเลยดีแล้วที่เราทำแบบนี้ทำเถอะ นะฮะทำเถอะ คุณไม่กลัวลาตินมงเหรอ เรื่องช่างผมไม่รู้จริงๆใครพามาแต่ผมรู้ว่าองค์กรพามาแต่ผมหาคนรับผิดชอบไม่ได้ แล้วยังไงผมก็ไม่ทราบแล้วเขามากันยังไง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเราทำงานจริงจังเราถือความถูกต้องเป็นหลักนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะครับ เพราะเราได้ นะฮะเราได้เซ็นสัญญาเป็นเจ้าภาพเรามีสิทธิ์บริหารจัดการ ในสิ่งที่เหมาะสม นะฮะโดยการมอบหมายให้เราเป็นผู้จัดการ ในการประกวดทั้งหมดนะฮะ และ การที่คุณราอู ไปโพสต์ ราคาหุ้นผมและมีการชี้แนะ อันนี้ เราไม่แน่ใจว่าวัตถุประสงค์คืออะไร แต่ดูเหมือนจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อตลาดหลักทรัพย์ เราก็จะต้องดูว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไหม นะฮะ เขาลบโพสต์หรือยังครับ เขาลบโพสต์หรือยัง แล้วคนที่เป็นปัญหาอีกคนคือโรนัลเดย์ทุกคน โรนัลเดย์ คือปัญหาใหญ่ เป็นคนที่ ก่อความวุ่นวาย เป็นคนที่เพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน โพสต์ด้วย สตอรี่ด้วย โรนัลเดย์เนี่ย เป็นคนที่พูดอะไรแล้วทำให้คุณราอูไปกันใหญ่ทุกครั้ง ที่หนักไปกว่านั้นก็คือ โรนัลเดย์เนี่ย ผมไม่อยากให้เขามาเมืองไทยเพราะว่าเขาจะมานะ เพราะเขามีคดี sexual harassment อยู่เดี๋ยวผมจะโพสต์ อันนี้ขอเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกัน มันหลายกรณีแล้ว คนที่เป็น sexual มีโทษมีเรื่องเกี่ยวกับ sexual harassment ไม่น่าจะมาเกี่ยวข้องกับองค์กรประกวดนางงามได้ ใจเย็นๆเย็นทำไม สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ผมเริ่มก่อน กดตะกร้าจักรวาลตะกร้าจักรวาลนี่ผมก็ช่วยคุณแอนขายของอยู่เนี่ย สินค้าของคุณแอนทางนั้น นะฮะ เนี่ยทุกคนแคปนะ ผมยังนั่งขายสินค้าให้ของคุณแอน ผมทำทุกอย่างก็เพื่อช่วยเหลือ แต่คนที่ทำร้ายผมมันคือคนเนรคุณ ใครที่ทำร้ายผมอ่ะ มันไม่เคยคิดหรอกว่ามันทำงานหรือเปล่า คนทำงานอยู่ตรงนี้คนลงทุนอยู่ตรงนี้ ถูกไหมผมให้ไป2 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์แล้วสำหรับการจัดงานในประเทศไทย แล้วทำกับผมแบบนี้แล้วไม่ให้ผมทำกิจกรรมเกี่ยวข้อง กับสปอนเซอร์อะไรก็จะไม่ได้ มัวแต่ไปฟังใครปั่นหัวอยู่ แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปให้คุณอีก2 ล้านเหรียญผมจ่ายแล้วเรียบร้อยผมมีใบเสร็จ2 ล้านเหรียญสหรัฐก็70 ล้านนะ ผมจ่ายแล้ว แล้วสปอนเซอร์ขอให้แบบทำอย่างนี้อย่างนั้นนิดหน่อย อะไรก็ไม่ได้ปัญหาสักอย่างหนึ่งคือแล้วตอบแล้วจะก้าวไปทางไหนล่ะชีวิตอ่ะ งานไม่ทำหาแต่เรื่องเงินไม่หาหาแต่เรื่องอยู่เฉยๆมีความสุข ประเทศไทยกำลังจะจัดก็โปรโมทปอร์โตริโก ไม่ให้เกียรติคนไทยไม่ให้เกียรติประเทศไทย ไม่ให้เกียรติเจ้าภาพแค่โหวตกินข้าวแล้วจะให้ผมเลือกยังไงจะให้ผมเลือกเองเหรอว่าผมจะเลือกประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนี้10 ประเทศเพื่อไปกินข้าวที่ภูเก็ต กับผมและวิกตอเรียจะให้ผมเลือกเองเหรอพอเลือกเองก็มีปัญหาผมอุตส่าห์ใช้วิธีง่ายๆใครกดไลค์กดแชร์รูปมากสุดก็เอาคนนั้นไป มันก็ไป fair pageant ไง เข้าใจใช่ไหม อย่ามาเหยียดเอเชียนะบอกไว้ก่อนนะ แล้วการโพสต์เรื่องของตลาดหลักทรัพย์ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการ กลั่นแกล้งน่ะมันมีความผิดทางกฎหมายนะบอกไว้ก่อน สิ่งที่แฟร์ๆไม่รู้จักทำไอ้สิ่งที่แปลกๆชอบนัก ยังมีอะไรหลายอย่างและอยากจะพูดเดี๋ยวเถอะทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ สิ่งที่ผมขายเนี่ยคืออะไร สิ่งที่ผมขายนี่คือสินค้าของ Universe แล้วผมแจกบัตร ผมขายสินค้า Universe ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตว่างก็ขายให้ กิจกรรมก็จัดให้ลงทุนก็ลงให้ เหนื่อยก็เหนื่อย แม่แอนทราบไหมทราบหมดอะคุยวันสามรอบเมื่อกี้ก็เพิ่งคุย ไม่มีใครไปปราบเขาได้หรอก ไม่รู้เรื่อง แต่ลบแล้วใช่ไหมล่ะลบยัง ลบหรือยัง บอสใจเย็นๆพูดตามความจริงไม่ต้องเย็นไม่ต้องร้อน จะบอกให้นะเหนื่อยและแก่ก็เพราะคนเหล่านี้ <coughs> อ้าวแล้วใครบอกลบ ไหนใครบอกลบ อ้าวยังไม่ลบ ไม่ลบก็อย่าลบ แล้วใครบอกลบลบอะไร เป็นกำลังใจให้บอสขอบคุณครับ 3,900 คนดูขอบคุณครับ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกเราทำงานตามความจริงตลกขบขัน เพ้อเจ้อ นี่มาอีกแล้วมีคนบ่นเรื่องเทเลมอนโด เอาเฉพาะลาตินไปสัมภาษณ์มีแต่ปัญหา เขาบอกว่าเขาได้รับการอนุมัติจาก Universe ให้สัมภาษณ์เฉพาะลาตินเพราะเขาเป็น ช่องลาตินเขาก็โปรโมทเฉพาะลาตินเอ้ามีแบ่งแยกด้วยเนาะ บอกเขาไปแล้วตั้งนานแสนนานว่ามันไม่แฟร์อย่าทำ ก็มากันเนี่ย record อยู่ข้างบนเนี่ย ลากไปทีละคนลากไปทีละคน เด็กคนอื่นอยากไปมั่งก็บอกว่าไม่เอาฉันเอาเฉพาะลาตินโปรโมทเฉพาะลาตินเอ้าก็ดีเนาะ ก็เลยตลกตลกแปลกๆเอ้า สื่อเห็นก็บ่นผมอีกหาว่าไม่แฟร์ มาหาว่าผมช่วยผมบอกผมไม่ได้ช่วย ผมไม่เกี่ยวข้องนะ เขาทำกันเองนะโดยเขาได้รับ authorize แบบนี้มา จะมีผลต่อวีนาไหมไม่ถึงมี